Breathe in, breathe out, loosen. Breathe in, breathe out. Let's see. A bit better.
Mm.
It's soft now.
Mm. That's good.
Yeah. Your lower back is loosen up now also, yeah.
Mm. Mm. Yeah, no, that feels really good, Kimmy.
Feel better?
Mm-hmm.
Feel lighting?
Yeah.
Okay. ค่ะสวัสดีหมอนวดทั่วโลกนะคะหมอนวดไทยทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นหมอนวดมือใหม่ไม่มีเทคนิคในการนวดหมอนวดมือเก่านวดมาหลายปีแล้วร่างกายเสื่อมโทรมนะคะและหมอนวดที่กำลังจะเปิดร้านวันนี้เนี่ยโค้ชคิมนะคะ มาแนะนำนะคะตัวช่วยนะคะในการสร้างยอด Booking ตัวช่วยในการสร้างศักยภาพการนวดของคุณตัวช่วยในการสร้างรายได้นะคะให้กับธุรกิจการนวดของคุณนะคะ หัวน้ำมันไพลแดงเข้มข้นสูตรแก้อาการนะคะขวดละไม่ถึง500บาทนะคะ1ขวดผสมนะคะผสมกับน้ำมันธรรมดาทั่วไปตามท้องตลาดนะคะที่ 1,000 ml นะคะ 1,000 ml หรือ 500 ml นะคะก็คือสามารถผสมลงนวดลูกค้านะคะผสมได้ในสัดส่วน1ขวดต่อน้ำมันทั่วไปที่ครึ่งลิตรหรือ 1,000 ลิตรนะคะ น้ำมันตัวนี้เนี่ยพอผสมแล้วเนี่ยนะคะสามารถลงนวดลูกค้าแล้วจะทำให้ลูกค้าอาการดีขึ้นทันทีทำให้ลูกค้าตัวเบานะคะ สมุนไพรตัวนี้เนี่ยมันจะเข้าไปรักษาระบบเส้นเอ็นพอเมื่อไหร่เส้นเอ็นคลายเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะคลายพอกล้ามเนื้อคลายข้อต่อกระดูกมันคลายมันจึงทำให้ เวลาลงนวดลูกค้าด้วยน้ำมันตัวนี้เนี่ยพอลงนวดเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าจะรู้สึกว่าตัวเบาเลยแล้วก็ รู้สึกดีเลยอ่ะพอเขารู้สึกดีเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบสำคัญมากอ่ะนะคะที่เขาจะสามารถตัดสินใจ booking ต่อเนื่องทันทีนะคะทุกครั้งที่ ลูกค้านวดเสร็จเนี่ยนะคะถามอาการลูกค้าว่าดีขึ้นไหมพอลูกค้าบอกว่าอาการดีขึ้นให้ถามลูกค้าเลยว่าคุณ reschedule ไหม booking ต่อเนื่องไหมอันนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนะคะช่วงเวลาที่คุณจะ ทำให้ลูกค้าเขาตัดสินใจ book เลยเอาเทคนิคตรงนี้ไปใช้ด้วยนะคะพอเขารู้สึกดีนวดเสร็จตัวเบานะคะหายเจ็บหายป่วยถามเลย book ต่อเนื่องไหมเขาบอกว่า book ต่อเนื่องจับ book เลยนะคะคุณจะได้ฐานลูกค้าทันทีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาน้ำมันนวดตัวนี้นะไปใช้นะคะอย่างที่โค้ชคิมนะส่วนตัวของโค้ชคิมแต่โค้ชคิมจะผสมนะคะที่น้ำมันทั่วไปที่500 ml นะคะที่500 ml ผสมกับน้ำมันหัวน้ำมันไพลแดง1ขวดนะพอผสมแล้วเนี่ยก็ใส่ผสมด้วยกันแล้วก็เขย่านะคะพอเขย่า shake นะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไปใช้ได้เลย เทคนิคอีกนิดนึงนะคะ แนะนำเลยนะคะ เวลาลงนวดลูกค้าแล้วเนี่ยใช้น้ำมันให้เยอะหน่อยอย่าห่วงน้ำมันนะคะ เพราะว่าน้ำมันมันเป็นตัวรักษาแล้วตัวหมอนวดเนี่ยถอยออกมานะคะ cost การนวดการรักษาขอให้เป็น cost ต้นทุนของน้ำมันนะคะ อย่าไม่ต้องแล้วไม่ต้องเอาตัวเราไปเป็น cost แล้วนะคะ เอาต้นทุนของตัวเราเนี่ยถอยออกมานะคะ พอเราไม่ต้องนวดหนักแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยนะคะเราสามารถนวดได้3คนนะคะพรุ่งนี้เราอาจจะนวดได้5คนมะรืนนี้นวดไปเลย9คน เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้นทุนการนวดเราให้เป็นน้ำมันนะคะ ต้นทุนของการน้ำมันเลย ส่วนต้นทุนค่าแรงของเราเนี่ยถอยออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกำไรแน่นอนนะคะ ฝากไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าใคร get แล้วรีบนะคะ รีบสั่งซื้อเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าร้านข้างๆของคุณเนี่ยเขามีน้ำมันนวดตัวนี้แล้วเนี่ยนะคะ ลูกค้าเดินเข้าร้านข้างๆ แล้วเขาจะไม่กลับมานวดกับคุณเลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ทุกร้านมีน้ำมันนวดหัวน้ำมันไพลแดงเข้มข้นขวดละไม่ถึง500นะคะ ราคาไม่สูงแล้วศักยภาพสูงนะคะ เมื่อร้านนวดไทยทุกร้านมีนะคะ เราจะไปได้ลูกค้าที่เดินเข้าร้านจีนมาหาเรานะคะ เราจะไปได้ลูกค้าที่เดินเข้าร้านคลินิกนะคะ คลินิก chiropractor คลินิก physio เข้าร้านคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบตัดสินใจสั่งซื้ออย่าลังเลนะคะ เพราะว่า คุณต้องปรับตัวแล้วนะคะ ถ้าร้านข้างๆเขาใช้แล้วเนี่ยตัวคุณยังลังเลยังไม่ใช้อยู่เนี่ยมันเสียโอกาสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ร้านไทยทั่วโลกนะคะ ได้ใช้กันทุกร้านนะคะ เพื่อที่ว่าเสริมสร้างศักยภาพนวดไทย เพื่อที่ว่าหมอนวดไทยจะไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไปแล้วนะคะ แล้วก็เราส่งตรงจากประเทศไทยเข้ายุโรปเข้าอเมริกาเข้าออสเตรเลียนะคะมีโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะ แล้วผ่านการตรวจสอบศุลกากรนะคะ ผ่านเข้าได้ทุกประเทศนะคะ ยุโรปไม่ติดโซนะคะ ทักเลยนะคะ แอดมินยินดีดูแลนะคะ ขอบคุณมาก